สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า EP 41 ครับผม วันนี้พี่สอชอมีเรื่องเล่า ขอนำเสนอท่านผู้ชมในชื่อเรื่อง วิธีป้องกัน การตกนรก เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่คัดลอกมาจากบทสาธยายธรรมของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง โดยเป็นการสาธยายธรรมในหัวข้อ เวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิต เวลาที่สำคัญที่สุดของนักเรียนนักศึกษาคือการสอบไล่ เวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตคนเราคืออารมณ์จิตก่อนตาย เราจะไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพาน หรือแดนอบายภูมิก็อยู่ที่จิตก่อนตายของ เราสาธุชนทั้งหลายว่าจะผ่องใสหรือเศร้าหมอง ที่กล่าวมาแล้วนี้คือการกล่าวถึงความตาย ความจริงเรื่องความตายมีการเล่าสู่กันฟัง ท่านบอกว่าคนเราจะตายนะจะเห็นนิมิตก่อน นิมิตที่ว่านี้มีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ 1. เวลาก่อนจะตายจะเห็นไฟ กองไฟ แสดงว่าคนคนนั้นเมื่อตายแล้วก็จะตกนรกทันที นิมิตที่ 2 ถ้าเห็นป่า แสดงว่าคนคนนั้นเมื่อตายแล้วจะ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นิมิตที่ 3 ถ้าเห็นก้อนเนื้อก็แสดงว่าคนคนนั้นเมื่อตายไปแล้วก็จะไปเกิดเป็นคน นิมิตที่ 4 ถ้าเห็นสิ่งที่เป็นบุญกุศลของที่เคยให้ทาน หรือวัดที่เคยทำบุญ พระที่เคยไหว้ พระสงฆ์ที่นับถือ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นบุญกุศล อย่างนี้จะไปสู่สุคติแดนสวรรค์ โดยที่กล่าวมาแล้วนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็มีประสบการณ์ช่วงหนึ่งของชีวิตมาพิสูจน์ได้ว่าที่กล่าวมานั้นเป็นความจริง เรื่องมีอยู่ว่า ท่านมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อจวนอยู่จังหวัดอยุธยาเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองผู้นำของไทย หรือนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นน่ะมีนโยบายจะเกณฑ์คนไปทำงานที่เพชรบูรณ์ หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือต้องการเอาคนงานไปเป็นทหารต่อต้านพวกญี่ปุ่นแต่ไม่พูดตรงๆมารู้ตอนหลังตอนแถลงข่าวผ่านวิทยุทีหลัง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง นายจวนกลับมาบ้านพร้อมทั้งโรคร้ายหลายโรค เป็นทั้ง วัณโรคเป็นฝีในท้องเป็นไข้ วันนั้น น่าจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตจวน หลวงพ่อไปเทศที่จังหวัดสุพรรณ พอดีกลับมามีคนบอกว่าจวนป่วยหนักหลวงพ่อจึงนิมนต์พระไปเป็นเพื่อนอีก4 องค์ ที่ไปเป็นเพื่อนนี้ไม่ใช่ว่ากลัวใครจะไปทำร้าย ที่ทำไปแบบนั้นก็คิดว่าคนกำลังจะป่วยหนักน่าจะถ้าเห็นพระจะเป็นมงคลตามตำราท่านบอกว่า เห็นสิ่งมงคลจะเป็นกุศล ตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ พอถึงเข้าจริงๆจวนอาการหนักมากแล้ว ดูจากอาการหายใจคือหายใจเบาๆหายใจช้าๆแล้วก็เบาลงเบาลง หลวงพ่อไปนั่งข้างๆแล้วเรียกชื่อ จวน จวน จวนจำฉันได้ไหม แต่จวนเหลียวหน้ามาแล้วพยักหน้าตอบว่า จำได้ แต่เสียงเบามาก หลวงพ่อจึงถามต่อไปว่า เวลานี้เห็นอะไรไหมจวนมีภาพอะไรลอยอยู่ข้างหน้าไหม จวนจึงบอกว่า เวลานี้มีภาพไฟ ไฟลอยอยู่ข้างหน้า พูดจบจวนก็แสดงท่าอาการหวาดกลัวไฟที่อยู่ตรงหน้า เมื่อฟังดังนั้นหลวงพ่อก็ตกใจ ถ้าจะไม่ได้การแล้วนิมิตที่เห็นนี้แสดงว่าตายแล้วต้องลงนรกทันทีคิดอะไรไม่ถูกจึงถามต่อไปว่า จวน จวนภาวนาพุทโธได้ไหม จวนส่ายหน้าบอกว่าคิดไม่ออก หลวงพ่อจึงหันไปทางภรรยาของจวนว่า โยมมีสตางค์ไหมเธอตอบว่ามี ก็เลยบอกว่า ขอสัก20 บาทได้ไหมเธอก็ได้นำธนบัตรใบละ20 บาทมาให้1ใบ หลวงพ่อจึงนำเงิน20 บาทใส่มือจวนเอามือทั้งสองข้างประกบกันในท่าพนมมือแล้วบอกว่า จวนเอาอย่างนี้นะชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนเราจะตายหรือไม่ตายไม่สำคัญที่สำคัญคือตั้งใจทำบุญแล้วกันนะเวลานี้หลวงพ่อมาพร้อมกับพระอีก4 องค์ จวนตั้งใจชำระหนี้สงฆ์คิดว่าของต่างๆในวัดทั้งหลายที่มีพระสงฆ์ก็ดีไม่มีพระสงฆ์ก็ดีเป็นวัดร้างที่มีพระพุทธรูปก็ดีหรือเป็นวัดร้างที่ไม่มีพระพุทธรูปก็ดี เราไปนำอะไรมาจากที่นั้นก็ตามจะน้อยจะมากจะมีค่าหรือไม่ก็ตาม ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยเงิน20 บาท นายจูน ก็พูดตาม แล้วก็ทำท่า พนมมือพยักศีรษะ ผงกศีรษะ แล้วหลวงพ่อก็หันไปหาพระ ที่มาเป็นเพื่อนอีก4 รูป ท่านทั้งหลายถ้าเห็นชอบให้สาธุพร้อมกันนะ แล้วพระก็กล่าวคำว่าสาธุพร้อมกัน พอพระกล่าวสาธุพร้อมกัน รู้สึกว่าจิตใจของจวนสดชื่นแจ่มใสขึ้นมาหลวงพ่อจึงถามต่อไปว่า จวนเวลานี้เห็นภาพอะไร ไฟหายไปหรือยังจวนตอบว่า ไฟหายไปแล้ว หลวงพ่อถามต่อว่าแล้วเห็นภาพอะไร จวนตอบว่า เห็นพระประธานในโบสถ์ วัดบางนมโค เพราะว่าจวนบวชที่วัดนั้นทำวัดเช้าเย็นที่วัดนั้นเป็นประจำ หลวงพ่อจึงถามต่อไปว่า จวนแล้วเห็นชัดไหม จวนตอบว่า เห็นชัด และอยู่ใกล้มาก หลวงพ่อบอกต่อว่า จวน นึกในใจก็ได้นะ ออกเสียงแล้วจะเหนื่อย นึกภาวนาในใจว่าพุทโธ แล้วหลวงพ่อก็พูดต่อว่า จวน เวลานี้เห็นพระไหม ในจวนตอบว่า เห็นพระชัดเจน แจ่มใส สุขสว่างใหญ่กว่าเดิมมาก แล้วจวนก็ยิ้มนิดนึงและพูดว่า ตอนนี้มีวิมานมาลอยอยู่ตรงหน้าแล้ว หลวงพ่อบอกว่า คงเป็นวิมานของจวนนั่นแหละ ถ้าตั้งใจไปวิมานนะ ภาวนาพุทโธ พุทโธนะ จวนก็ภาวนาพุทโธ พุทโธ เบา เบาเบา ในที่สุดก็เงียบไป พร้อมกับคำว่า พุทโธและลมหายใจ เป็นนั้นว่านิมิตก่อนตายนั้นมีจริง หลวงพ่อยืนยันแล้วว่า พบแบบนี้มานับ10 รายแล้ว วิธีแก้ของหลวงพ่อก็คือการชำระหนี้สงฆ์หรืออาจจะเป็นสังฆทานก็ได้ เพราะเป็นบุญใหญ่เหมือนกัน โอเคนะครับ สำหรับวันนี้วิธีการป้องกันการตกนรกของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบในเรื่องราวของพี่สอชอนะครับ ก็ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะครับ พี่สอชอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและกล่าวคำว่า สวัสดีครับ